ใหญ่ประชุมเชิงปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรที่บ้านลำดวน อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ ที่บ้านลำดวน ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ว่าที่ร้อยตรีกิติขันธมิตรกรมวังผู้ใหญ่ ประชุมเชิงปฏิบัติการเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งบรรยายพระราชกรณียกิจด้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้น้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตนเองไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขในแต่ละครอบครัว และจะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง พร้อมทั้งมีการทำบัญชีครัวเรือน การรวบรวมสมาชิกตั้งกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง ทำแผนปฏิบัติงานของกลุ่ม จัดตั้งกองทุนพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานให้เกิดเป็นผลสำเร็จอย่างแท้จริงต่อไป
เดิมเนี่ย